โบกมือหน่อยสาวๆ เห็นหรือเปล่าว่าสาวๆไม่เห็นเลย เด็ก ไปก็น่าเล่นอยู่นะเนี่ย อ่าร้านซ่าแล้วออกมาเป็น <laughs>
ก่อนจะรับชมคลิปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ จุ๊บจุ๊บ
ตอนนี้สารวัตรโจ๊กก็มาอยู่ที่ ลานกิจกรรมหิมะ Alpen Snow Land นะครับ จะมีพวก snowmobile อะไรเงี้ย แล้วก็บอร์ด บอร์ดสไลเดอร์ แล้วก็ rafting ข้างในก็จะมีพวก ถุงมือ หมวก
อุปกรณ์สำหรับ
สิ่ง ป้องกันความหนาว ในการเล่น
ราคาไม่แรงนะ
ประมาณเท่าไหร่
อันเนี้ยอยู่หนึ่งเก้าเก้าเก้าเยนพันเก้าเก้าสิบเก้าเยน เป็นแบบ
เท่ากับกี่บาทไทย
ประมาณสี่ร้อย
โอ้ ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทถือว่าถูก
มีหลาย
นี่ครับ มาเลือกซื้อกันได้นะครับผม ผ้าพันคอก็มี หมวกก็มี ด้านในก็จะมี เสื้อให้เช่า แล้วก็รองเท้า อีกมากมายหลายไซส์นะครับแล้วก็ถุงมือด้วย ก็มีให้เช่าไปซื้อทำไมวะเนี่ย โดนมาหนึ่ง โอ๊กเล่ ใบละเจ็ดร้อยเหรอ
ถ้าเป็นเงินไทยใช่ใช่ใช่
เรากำลังจะเดินทางไปที่กิจกรรม อะไรสักอย่าง จะถ่ายให้ดูครับ แล้วเรากำลังจะนำท่านเข้าสู่ ลานประหาร
The sky is whispering soft and low. A
ใครที่มีครอบครัวครอบครัวพาลงพาลูกมาเรา ขออภัยในเสียงลมด้วยครับ พาลูกพาครอบครัวอะไรมาเนี่ยหลานเหลนโหลน มานั่งเล่นหิมะได้นะครับ โอ้เห็นไหมปั้นหิมะกัน มีปลาด้วยอย่าปลามาทางนี้นะ สวนนะบอกให้ ตรงนู้นก็จะมีห่วงยางสไลด์ เห็นไหมไม่รู้ตรงนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์ห่วงยางนะครับสำหรับ เด็กๆก็น่าเล่นอยู่นะเนี่ย นี่เรือกล้วยเรือกล้วย โบกมือหน่อย โบกมือหน่อยสาวๆเห็นหรือเปล่าว่าสาวๆไม่เห็นเลย ไปแล้ว พอเดินมาอีกฟากนะครับผมก็จะเจอกิจกรรมอีก อีกหลายกิจกรรมเลยนุ่นมี มีลูกบอล ลูกบอลอะไรไม่รู้น่ะเหมือนต้องเข้าไปข้างในแล้วกิ้งกิ้งกิ้งอะมั้ง แล้วก็มีมาโยก โซนที่เอาเด็กออกมาเล่นนะครับ เป็นพวกสิ่งก่อสร้างปลูกสร้างอะไรเงี้ย ให้เด็กมานั่งเล่นกันมีตุ๊กตาหิมะด้วย ไง แต่เราจะสาธิตวิธีการเล่น <laughs> อ่าเราสาธิตให้เขาให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อย นี่คือไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ตัวสีเขียว และแล้วออกมาเป็น <laughs> หัวขาด แล้วก็เป็นเด็กเล่นนะครับ นี่บอกมือบอกมือบอกมือ อ้าว